เอาล่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมเนี่ยนะอาจจะไปถ่ายวิว คุณผู้ชมครับช่วงนี้คือผมเนี่ยนะอาจจะลงคลิปน้อยลงนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าพายุเข้านะครับผม เพราะว่าลมข้างนอกเนี่ยนะมันแรงเลยทำให้ได้ยินเสียงครุบครุบครุบดังในคลิปนะครับผม ผมจึงเลย ไม่ค่อยทำคลิปบ่อยนะครับผมแต่ตอนนี้ซับผมเพิ่มขึ้นเป็น168คนแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปใหม่อีกรอบนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะกลับมาทำมีมี่อีกหรือเปล่านะครับผมถ้าผมเนี่ยนะจะกลับมาทำคลิป EXE ต่อผมคิดว่าผมจะทำ ไม่รู้อะไรดีว่ะ ซึ่งคลิปที่มีมี่ที่ผมเนี่ยน่าจะทำนะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแหละอ้าวล่ะ เดี๋ยวผมก็ ขอพอไว้แค่นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปใหม่อีกรอบนะครับผม ก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อันนี้คือคำอวยพรนะครับผม บ๊ายบาย